มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วรายการมนต์ครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับมาดูสาระ ต่างๆในการจัดบูธของภูกระดึงครับเชิญเที่ยวภูกระดึงเดือนเมษาถึงพฤษภา นะครับสงน้ำพระพุทธเมตตาวันเนาอานี่อยู่ภูกระดึงครับพี่น้องผม โอ้อยู่เทิงเขานะครับผมพี่น้องนี่ นี่นะครับ นะครับเชิญเด้อนักท่องเที่ยวครับ มาร่วมทำบุญโอ้มีแต่ต้นสนครับสนเขา นะครับทุกวันที่สิบเก้าเมษายนร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ สิบแปดเมษาเริ่มงานนะ อันนี้คือความเป็นธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับพี่น้องผม นี่ ความเป็นอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอ่ะ ไปดูบูธต่างๆครับ อันนี้แหล่งท่องเที่ยวภูกระดึง นะครับมีน้ำตกวังกวางน้ำตกเพนพบใหม่นะครับโอ้นะครับสวยงามครับน้ำตกทานสวรรค์ สระอโนดาตโอ้สวยงามสวยงามครับพี่น้องผมนะ สวยงามมาเบิ่งน้ำกันอ้าว น้ำตกหลายแห่งครับผมพี่น้องในภูกระดึง น้ำตกถ้ำสอเหนือ น้ำตกผลพบน้ำตกตักหอง สระแก้วครับผม ลานวัดพระแก้วนี่ นี่คือลานวัดพระแก้วนะครับ องค์พระพุทธเมตตาน้ำตกถ้ำใหญ่ น้ำตกเพนภพอ่ะ นี่คือธรรมชาติครับผม เรามาดูลูกหาบที่ ได้ถ่ายไปในคลิปที่แล้วครับพี่น้อง การเดินทางขึ้นสู่ภูกระดึงสำหรับหลายคนอาจจะเหนื่อยยาก ต่อการ ขึ้นไปนะครับก็ต้องอาศัยลูกหาบนะครับเห็นแล้วก็เปรียบเสมือนเดินอยู่ตามท้องไร่ท้องนาลูกหาบชายฉกรรจ์ซึ่งบางครั้งก็มีเด็กและผู้หญิงปะปนอยู่ด้วยนะครับ นี่คือลูกหาบครับผม ลูกหาบนะครับเขาก็กลายเป็นสมาชิก นะครับเป็นภูมิปัญญานะครับลูกหาบอ้าวโอ้ยหาบคักหาบแน่ นะครับลูกหาบนี่หาบกระเป๋าผู้เป็นเจ้าของก็เดินเดินไปนั่นครับ อัตราค่าจ้างเริ่มต้นจากกิโล กิโล ละสามบาทห้าบาทแปดบาทสิบบาทนะครับเป็นกิโลกรัมความหนักของสัมภาระนะครับในอดีตจนถึงปัจจุบันก็สามสิบบาทในปัจจุบันการเดินทางขึ้นเขา เก้ากิโลเมตรนะครับน้ำหนักสัมภาระสามสิบถึงห้าสิบกิโลกรัมแลกกับรายได้ครั้งละ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ นี่ คือบรรยากาศอ่ะไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบอันนี้คือภาพจำลองครับพี่น้องผม ภาพจำลอง นะครับเส้นทางเดินสู่ ภูกระดึงนะครับนี่ นะครับภาพจำลองเป็นจำลองไว้ครับนี่คือจุด center นะครับสำนักงานอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องผม นี่ก็ขึ้นไปเรื่อยครับ ขึ้นไปเรื่อยจนมาถึงซ้ำแห่งหนึ่งพันเมตรครับ ก็หนึ่งกิโลนะครับมีที่พักมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วก็พักเมื่อยครับพี่น้องผมขึ้นไปเรื่อยครับ ขึ้นไป นะครับไปถึงกำเกาะซ้ำก่อสร้างนะครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ เมตรครับนี่ มาขึ้นมาอีกครับผมพักเมื่อยเลยขึ้นมาอีกครับ ขึ้นมาอีกนะครับเป็นซ้ำกกโดนนี่ซ้ำกกโดน นะครับ สามพันหกร้อยแปดสิบ เมตรครับ ขึ้นมาอีกครับซ้ำแค่ครับซ้ำแค่ซ้ำแค่ ระยะทาง สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ เมตรครับโอ้ระยะทาง นะครับสี่กิโลเลยนะพี่น้อง แล้วก็ห้ากิโลครับนี่ ห้าพันห้าร้อย เมตรนี่ ถึงหลังแปนะครับถึงหลังแป ย่างไปเรื่อยครับที่ย่างขึ้นไปเรื่อยครับมาดูสระอโนดาอะไรต่างๆขึ้นไปเรื่อยครับจุดสูงสุดบริการนักท่องเที่ยวจะอยู่ที่พี่ครับพี่พี่พี่ครับผม นี่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ระยะทาง เก้าพัน เมตรเกือบเก้ากิโลครับนี่ นี่ระยะทางย่างมากครับย่าง ท่านเดินมาจากหลังแปครับนี่คำว่าหลังแปหมายถึงว่าขึ้นสู่ ยอดภูกระดึงเรียบร้อยครับ นะครับแต่ว่าท่านจะต้องเดินไปที่สำนักงานบริการการนักท่องเที่ยวครับ นะครับเพื่อไปดูจุดเช็คเช็คอินแล้วก็ไป ที่จุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับไปแจ้งรายละเอียดต่างๆครับเป็นอย่างมากอะ จังเพิ่นก็จังสิได้มี ข้อมูลต่างๆครับอันนี้คือ ภาพจำลองของภูกระดึงนะครับ ภาพจำลองของภูกระดึงครับพี่น้องผม นะครับอ้าวเต็มคลิปเต็มสาระนาหู และก็ความสนุกสนาน ต่างๆที่มหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศต่างๆนะครับสาระนาหูกะ เพิ่นได้ สรุปไว้นะครับมีป่าไม้ชนิดไหนบ้างป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่าดิบแล้งป่าดิบเขา ป่าสนเขาต่างๆนี่นะครับ นะครับอ่ะ พี่น้องที่ติดตามคลิปของมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้มหายศแน่เด้อพี่น้องผม ให้มหายศแน่นะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เป็นคลิปเป็น อี พี ที่สองครับพี่น้องผม อี พี แรกนี่ไปดูบรรยากาศจริงๆนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เน้นที่มาสาระต่างๆของอุทยานแห่งชาติ ภูกระดึงครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ